สวัสดีค่ะ ที่นี่เบลเยียมค่ะ มาค่ะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เส้นเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจียวกระเทียมก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาปรุงกันเลยนะคะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่เราค่ะ ต้มแล้ว น้ำซุปไก่เลยนะคะ ใส่ผัก มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซอสกระเทียมศรีราชาเลยนะคะ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มที่เราหั่นใส่พริกใส่อะไรเนี่ย แต่เป็นน้ำมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ พริกผงค่ะ พริกผง ไม่เยอะนะคะ ไม่ชอบเผ็ดค่ะ ใส่น้ำพริกเผาด้วยนะคะ เผ็ดกลางค่ะ น้ำพริกเผาเผ็ดกลางนะคะ ซื้อทั้งนั้นเลยเหรอคะไม่ได้ทำเองนะคะเนี่ย น้ำตาลใส่แล้วนะคะ น้ำตาลใส่แล้ว มาค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะวันนี้ น่าทานนะคะเนี่ย มามาจ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันหม้อร้อนๆแล้ว ตักน้ำซุปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้มไว้นานแล้วค่ะ ต้มตั้งแต่ตุ๋นไก่ตั้งนานแล้ว นี่คือน้ำซุปเราค่ะ น้ำซุปเราค่ะ นี่เราก็มาเอาไก่กันเลยนะคะ ไก่ค่ะ โอ้ ร้อนมากเลยนะเนี่ย เตี๋ยวไก่ค่ะ หาไก่คนเดียวทีเนี้ย ต้มจนเปื่อยละ ขาก็ไปกับขาละ ปีกก็ไปกับปีกละ ถ้วยเบ้อเริ่มเลยนะคะเนี่ย <laughs> ทานเยอะไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะคะเนี่ย ได้ทำแล้วก็ทำเยอะๆเลย มาถ้วยเบ้อเริ่มเลย กลัวไม่อิ่ม ทานทีไรไม่หมดหรอกค่ะ แต่ก็กลัวไม่อิ่ม ใส่ผักลงไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ โอ้ยหกละ น่าทานไหมคะก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ มามาจ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยกันนะคะ เนี่ย โอ้ยถ้วยเบ้อเริ่มเลย มาจ้ามา มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า มาเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ